สุกพร้อมกินแล้ว โอ้ หล่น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  สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ได้เห็ดขาวมานะครับ พี่น้อง จะเฮ็ดแนวกินเช้านะครับ พอดีมาแต่กรีดยางนะครับ พี่น้อง ก็มีผักหวาน ผักอีตู่ หรือผักแมงลักนะครับผม <laughs> นี่นะครับ บ่มีไผเฮ็ด ก็เฮ็ดกินเองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของกินเองก็เฮ็ดกินเอง นักเลงพอเพิ่นว่านะครับ เนาะพี่น้อง เฮาก็มาเตรียมของนะครับ เครื่องปรุงที่จะแกงเห็ดนะครับผม นะ มาเฮ็ดไปนำกันพี่น้อง มาบอกแน่นะครับว่าแกงเห็ดขาวนะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับ วิธีแกงผมจะเฮ็ดเป็นบ่นี่นะครับ นะ มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันนะครับผม <laughs> ขั้นตอนเป็นจังซี่บ่พี่น้อง แกงเห็ดนะครับ เฮาเอาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใส่หม้อก่อนเนาะ แม่นบ่ ให้มันเดือดก่อนแม่นบ่ครับ ขั้นตอนแรกเฮ็ดคือกันอยู่บ่ เฮ็ดบ่เป็นเด้อนี่พี่น้อง บอกเลยเด้อนะครับ เฮ็ดผิดนะครับ ขั้นตอนใดที่ผมเฮ็ดผิดก็เม้นมาบอกกันแน่นะครับ นะครับพี่น้อง ขั้นตอนใดนะครับ ขั้นตอนใดที่ผมเฮ็ดผิดนะครับ ก็เม้นมาบอกกันแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันคือบ่อะไรผมแกงเห็ดให้กินนี่ หม้อเริ่มเดือดแล้ว หม้อเริ่มเดือดแล้วนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเบือนะครับพี่น้อง ที่ผมตำไว้บางอย่างนี่นะครับ ผมเอาละลายใส่น้ำนะครับ เพราะว่าหม้อมันร้อนเนาะ เทลงมันจะจับกันเป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่ละลายใส่น้ำก่อน แม่นบ่ แบบนี้อยู่บ่นะครับ เทลงไปเลยเนาะพี่น้อง หม้อร้อนแล้ว ใส่ข้าวเบือก่อนเลยแม่นบ่ โอ้ น้ำคือหลายเลยพี่น้องบาดนี้ มันบ่เป็นสีแดงเด้อพี่น้อง บักพริกดิบนะครับ บักพริกดิบมันเลยเป็นสีนี้นะครับผม ต่อไปก็เห็ดที่เราเตรียมไว้นะครับพี่น้อง เทลงไปโลดตัวเนาะ แม่นบ่ หม้อร้อนแล้วนะครับ เทลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง ใส่ปลาแดกแม่นบ่ ใส่ปลาแดกลงไปเลย เครื่องปรุงรสพี่น้อง ใส่ชูรสพร้อม ชูรส ชูรส น้ำคือหลายแต่พี่น้องบาดนี้ มันเป็นแกงเห็ดอยู่บ่แบบนี้ <laughs> เป็นบ่เนาะบาดนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันตอนสุกนะครับผม <laughs> มันส่งคือว่าอะไรนี่แกงเห็ดผมนี่แหม เฮ็ดแบบนี้อยู่บ่พี่น้องขั้นตอน เห็นไหมครับ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ที่กินได้อยู่บ่ล่ะนี่ บ่รู้ว่าจะแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บบ่แซ่บก็อย่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ แห้งมาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนะครับกรีดยางเพิ่งแล้วข้าวเช้าก็ต้องกินได้นี่พี่น้อง โอ้ยลืมเอาตะไคร้ใส่พี่น้อง <laughs> พี่น้องใส่ตะไคร้คือผมอยู่บ่แกงเห็ดนี่แหมผมใส่ตะไคร้นำเด้อพี่น้องเนี่ยใส่ตะไคร้ลงไปเลย เนาะ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งมันจะเป็นตากินบ่นี่แหม สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วบาดนี้ เห็ดสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมผักใส่เนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราก็เตรียมผักใส่นะครับบาดนี้ นี่นะครับผมผักที่เราสิเอาใส่นะครับ ก็มีผักหวานนะครับ พี่น้อง ผักหวานก็บ่ค่อยป่งหรอกพี่น้องเด็ดดูโพดนะครับผักหวานปลูกเองได้อพี่น้องนี่ มี3-4ยอดนี่แหละผักหวานก็ได้ ผักอีตู้พี่น้อง บ่แซ่บให้มันฮู้ไป นั่นเด้คือแล้วพี่น้องบาดนี้ สีสันคือแล้วคือแล้ว ยุบเรียบร้อยบาดนี้ ผักอีตู้ก็ยุบแล้วผักหวานก็ยุบแล้วแสดงว่าสุกเนาะพี่น้อง ซิมซิมซิมพี่น้องซิมเบิ่งกันเด้อแซ่บบ่ โอ้ยหิวข้าวพี่น้องเอ้ยหิวข้าวซิมก่อนซิมก่อน เห็นขี้ไล่ๆจังซี่ก็เฮ็ดแนวกินเป็นอยู่เด้อพี่น้อง พร้อมกินแล้วพี่น้องบาดนี้ สุกพร้อมกินแล้วพี่น้องบาดนี้สุกพร้อมกินแล้ว โอ้หล่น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  โอ้ยใส่เป็นยอดเลยนะครับพี่น้องบ่ต้อง ลิง่าออกนะครับเอาเป็นยอดเลย เบิ่งตักให้พี่น้องเบิ่ง เป็นตะกินบ่เป็นตะกินบ่ นี่นะครับผม สีสัน เขาใส่ถ้วยประเทศบ่ชัดเจนนะครับพี่น้องเลยเอาใส่จานให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันได้บาดนี้ 3 โมงเช้าแล้วหิวข้าวแล้วบาดนี้ กรีดยางมากก็สวยแล้วโมงนึงแล้วซัวมาเฮ็ดแนวกิน สวยแล้วพี่น้องมามามาครับกินข้าวนำกันนะครับบาดนี้